หมดก็หมดก็วัดกันไปเด้ สวัสดีครับวันนี้ผมมีกิจกรรมระบบชวนเพื่อนที่สำคัญมากๆเลยจะได้เงินสดไม่ใช่เครดิตนะ 3.5% กันเลยทีเดียวนะครับผมจากเพื่อนที่เล่นเสียใครที่ไม่ได้เล่นเรื่องพวกนี้ชวนเพื่อนมันเล่นได้นะจ๊ะเพื่อนเล่นได้ก็ได้ไปแต่ถ้าเพื่อนเล่นเสียเราได้เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะทุกคน โอเคครับผมวันนี้นะครับเสี่ยมังกรกลับมาอยู่กับเซ็กซี่แล้วพวกมึง เอ้ย โอ้ยช่วงนี้เมื่อย
เริ่มการวางเดิมพัน
ต้องมาหาตังค่านวดนะ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ
วันนี้เสี่ยมังกรเนี่ย มีเทคนิคแบบเป็นคอนเทนต์พิเศษจัดๆเลยใช้คำว่าจัดๆเลยใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูเขาไพ่หลักและเขาไพ่รองนะวันนี้เสี่ยจะมาสอนดูเขาไพ่ตัวโป่งนะ ไม่ค่อยใช้กันใช้คำว่าไม่ค่อยใช้กันดีกว่า ใครที่เล่นเนี่ยดูอยู่แล้วนะว่าเขาไพ่รองเนี่ยโอ้โหเฮียดูไม่รู้เรื่องมากแต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเสี่ยมาสอนดูเขาไพ่ตัวโป่งนะตัวโป่งเห็นไหม
แต้ม
ที่มีลูกศรอยู่เห็นไหม วันนี้เขาไพ่ตัวโป่งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเขาไพ่ลูกคู่นะแต่เขาไพ่ลูกคู่เนี่ยจะไปถึงขนาดไหนเนี่ยต้องดู แล้วมีวิธีแทงสวนด้วยมาคืออะไร ตามไปก่อนนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเสี่ยครับ แล้วผมจะดูยังไงว่าอะไรมันออกอะไรมันมีให้กดเห็นไหมตรงแดงและน้ำเงินกดดูว่าอะไรมันออกมันไม่ใช่ว่าแดงก็คือโป่งแดงนะแล้วแต่ตามัน
การวางเดิมพัน
โอเคครับผม ไม้นี้เสี่ยขอลงไปที่ น้ำเงินก่อน ลองดูเชิงกันไปก่อนนะไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร
แต้ม
โอเคครับ
แต้ม
ตามเขาไพ่ตัวโป่งนะเขาไพ่ตัวโป่งเขาไพ่ลูกคู่นั้นที่คืออะไรต่อไปคืออะไรครับผม ต่อไปคือแดง ต่อไปคือแดง
การวางเดิมพัน สามารถตรวจ
เห็นไหมเนี่ยเรากดเช็คได้เรากดเช็คได้
คะ
วันนี้เราไม่ต้องสนใจมากเราไม่ต้องสนใจเขาไพ่รองมากเราดูแค่เขาไพ่ตัวโป่งเป็นหลักนะบางทีห้องมันไม่น่าเล่นแต่เรามาดูเขาไพ่ตัวโป่งตัวทึบ หรือไม่ขีดสามตัวนี้ดีกว่าวันนี้เสี่ยขอใช้เป็นเขาไพ่ตัวโป่งนะตัวโป่งในที่นี้คือพาบวกพาได้พาจริงแล้วเล่นมันๆนะ มาดูไม้นี้กันเลยว่าแดงหรือเปล่าโอเคหนึ่งแต้มยังเสมอกันอยู่ไม่เป็นไรครับผมยังไปกันต่อโอเคเขา2แต้มแล้วจะพูดอะไรได้แค่2แต้มอย่าแอบยิ้มเพราะเสี่ยแปดหลังนะเรียบร้อยครับ มาด้วยทุนน้อยๆน้อยๆเลยวันนี้295 บาทใครสายทุนน้อยเนี่ยถูกใจอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่า200บวก 8,000 เนี่ย ไม่ยากนะถ้าเรารู้วิธี
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม่ใช่ว่ามีแค่ปิงปองหรืออะไร
ขอให้คุณโชคดีจ้า
ละนี่เลยที่กำลังจะเอามาบอกเลยลืมเลยระบบชวนเพื่อนนะชวนเพื่อนอะไรเงี้ยชวนเพื่อน ให้เงินสดนะไม่ใช่เครดิตนะใครที่ไม่เล่นเรื่องพวกนี้แต่มีเพื่อนที่เล่นพวกนี้ชวนมาเล่นเว็บเดียวกับเสี่ยนะท่านทุกท่านดีกว่า
สิ้นสุดการวางเดิม
ก็จะได้ 3.5% จากเพื่อนที่เล่นเสี่ยนะเราไม่ได้บอกให้เพื่อนท่านมาเล่นเสียเพื่อนท่านเล่นได้ก็ได้ไปครับผมแต่ถ้าเสียเรามีเปอร์เซ็นต์ให้ท่านกินสบายๆไม่ต้องพูดเยอะ
Banker ศูนย์แดง
ไม่ต้องคิดมากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลายๆเว็บ ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเล่นเสียก็เสียไปแต่เนี่ยเสียเรายังได้เปอร์เซ็นต์กลับมาท่านไม่เล่นแต่ถ้าท่านชวนเพื่อนเก่งก็ได้ครับผมเป็นการหาเงินได้อีกทางหนึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้นไม่เสียค่าอะไรเลยได้ตังค์แน่นอน 100% ต่อยอดทุกวันอาทิตย์นะครับผมอยากให้ฟังแล้วก็ไปพิจารณากันด้วย เรายังตามเขาไพ่กันอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้น ต่อไปมันต้องน้ำเงินเพราะฉะนั้นตามไปที่น้ำเงินเลย
สิ้นสุดการวางเดิม
แทงอย่างมั่นใจนะทุกอย่างดูเป็นควบคู่มันมีตารางกราฟให้เราดูเราก็ต้องดูหลายๆตัวนะแต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเราต้องเลือกสักอันนึงเป็นเมนหลักโอเคป๊อก8ยิ้มครับผมเรียบร้อย
Banker ศูนย์แดง
เห็นปะตอนนี้เรายัง
8แต้ม
สบายสบายสิวๆอยู่นะสบายสบายสิวๆอยู่อาจจะมีเดี๋ยวอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรแทงนอกกระแสให้ดูนะว่ามันไม่ถูกหรือถูกเราดูให้จบ
เริ่มการวางเดิมพัน
เดี๋ยวแทงนอกกระแสให้ดู
หนูหน่อย
ตามคำไพ่ที่มันเกิดขึ้นครับผมมันบอกว่าให้เราเนี่ย เลือกแดงเพื่อที่ เขาไพ่ตัวโป่งเนี่ยจะเป็นน้ำเงินเราต้องตามเขาไพ่ลูกคู่นะเราไม่ดูเขาไพ่รองนะ เราดูเขาไพ่ตัวโป่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นลงไปที่แดงครับผมเรามาดูกันว่าไม้นี้แดงหรือเปล่า ดูดิไอ้เหี้ยมันหน้าแดงตรงไหนมันไม่หน้าแดงถูกป่ะถ้าเขาไพ่รองอ่ะน้ำเงินหน้ามาด้วยซ้ำแต่ โอเคครับผมยังเสมออยู่นะเฮ้ยไม่เสมอนี่ว่า เรียบร้อยครับผม
Banker ศูนย์แดง
เห็นไหม
Player ศูนย์
ผมถึงบอกไงว่าตอนนี้ให้เราศึกษาเขาไพ่อื่นบ้างไม่ใช่ว่าเขาไพ่ปิงปองเขาไม่อันนั้นอะเบเบไปแล้ว อันนี้ล้วงลึกแบบอ่านเขาไพ่แบบละเอียดของเขาไพ่ตัวโป่งเลยเราเอาเขาไพ่ตัวโป่งเนี่ยมาบวกกับเทคนิคบาคาร่า เทคนิคเขาไพ่ลูกคู่นั่นเองอ้าวตอนนี้มันออกมา1 2 3 4 4ชุดแล้วเพราะฉะนั้นแดงครับผมเราต้องเลือกแดง เพราะว่าแดงมันก็บอกว่าเขาไพ่ตัวโป่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นแดงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลงแดงเลยครับผม ถึงแดงจะไม่น่ามานะแดงจะไม่น่ามาเลยเพราะว่าเนี่ยแดงมีแค่2เม็ดแค่2อันเองที่เหลือก็ปิงปองหมดเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เสี่ยแทงแบบนี้ แทงแบบนี้ไหมโอเคยังเต็มอยู่ไม่เป็นไรครับผมต่อให้ ก่อน4แต้มแล้วไงไอ้สาร4แต้มแล้วไงก็5แต้มแดกไปดิ
แต้ม
โอเคครับผม
แต้ม ชนะ
ยังไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เชื่อไม่เป็นไรครับผม ตามเขาไพ่ลูกคู่ที่มันเกิดขึ้น อย่างที่บอกวันนี้เราไม่สนใจเขาไพ่รองเราไม่สนใจเขาไพ่รองเขาไพ่หลักไม่ต้องสนใจเลยเราสนใจแค่เขาไพ่ตัวโป่งนั่นเองเราสนใจแค่นั้นพอ น้ำเงินครับผมอย่างที่บอกใครที่งงว่า อะไรจะออกอะไรให้กดดูครับผมกดดูใครยังไม่ชินไม่เป็นไรครับผมลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู บวกได้จริงเมื่อเช้านี้กลุ่มนำเล่น ผม มีกลุ่มนำเล่นแล้วเมื่อเช้านำเล่นมา เมื่อเช้าไม่ได้นำดีกว่าเล่นเองเพราะว่ามันเช้าไป โอเค4แต้มครับผม5แต้มแล้วไงเดี๋ยว4เข้ามาเดี๋ยวดู4อะไร เรียบร้อยครับผมอย่างที่ผมบอกทุน295 บาทตอนนี้เป็นพันกว่าบาทแล้วนะได้กำไรแน่นอนสำหรับเช้านี้นะจ๊ะแต่ทำคลิปสายไปหน่อยเพราะว่าอาจจะมีฝนตกลมเลยลมแรงขึ้นอะไรก็แล้วแต่
เริ่มการวาง
ขอโทษด้วยอันนี้เล่นตอนช่วงเช้านะเล่นช่วงเช้าเลย
นะคะ
โอเคครับผมเรายังกดดูกันนะเฮ้ยเอาเราจะแทงส่วนไหมแทงส่วนไหมแทงส่วนไหมลองดูนะเห็นไหม เราแทงสวนแล้วเราแทงสวนแล้วเราแทงสวนเขาไพ่ตัวเองนะ อันนี้ลองแทงให้ดูว่าเราแทงตามเขาไพ่รองด้วยอันเนี้ย เพราะว่า เราแบบแทงให้ดูว่าถ้าเราลังเลจะเป็นยังไง7แต้ม7แต้มเป็นยังไง5แต้ม เรียบร้อยครับผมเห็นไหมบอกแล้วว่าผมบอกแล้วว่าเป็นยังไง ลังเลครับผม เห็นไหมแต่เขาไพ่ในพารากราฟของเขาไพ่รองเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เขาไพ่รองผู้ผิดเขาไพ่ตัวโป่งเนี่ยยังเป็นพารากราฟเดิมครับผมคือลูกคู่ยาวๆเลยนะทุกคนตอนนี้เราต้องเอาพารากราฟเนี่ยเป็นหลักเพราะฉะนั้น เราต้องย้ำแดงเลยเพราะว่าตามแดงเนี่ยเรากดแดงไปพารากราฟที่มันจะเกิดขึ้นเขาไพ่ตัวโป่งนั่นคือน้ำเงิน มันจะเปลี่ยนไปในทุกๆตานะทุกท่านพยายามกดเพื่อเช็คเพื่อความแน่ใจของตัวเองด้วย กรุณาลงอะไรก็แล้วแต่ให้มั่นใจหน่อยอย่าลงกล้าๆเก่งๆนะลงเราต้องมั่นใจว่าจะได้นะจ๊ะ7แต้มจะพูดอะไรมากผม7แต้มก็บอกไปเดี๋ยวปอก9เรียบร้อยแน่นอน 100% ผมบอกแล้วว่าปอก9เอาดิ
แต้มนั้นก็ชนะ
เห็นไหมตามเขาไพ่รองกี่คู่แล้ว1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 คู่แล้ว แต่ยังกันไปต่อครับผมยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ตอนนี้เป็น 2,000 แล้วนะเป็น 2,000 แล้วเป็น 2,000 แล้วเรายังกันไปต่อได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ มันต้องชัวร์ดิครับผมอย่างที่บอกว่าในเมื่อ ไม่ว่าจะหลักสูตรไหนๆถ้ามันขึ้นเขาไพ่แล้วหมายถึงว่ามันขึ้นตามเทคนิคที่เคยเริ่มเคยเรียนมาให้ตามเขาไพ่ไปก่อนอย่าไปทะลึ่งบ้องนะครับผม โอเคครับผมมาละเวยมาละวาจ้าน้ำเงินแน่นอนครับผมแทงน้ำเงินเขาไพ่น่าจะออก มา จริงๆเนี่ยเห็นป่ะแทงสวนให้ดูด้วยเป็นยังไง เสมอนะ เนี่ยผมอะใช้คำว่าเนี่ยพอเราไม่มั่นใจไอ้สัตว์เนี่ยเขาไพ่มันน่าจะเป็นน้ำเงินแดงมันไม่ไหลแล้ว แดงมันไม่ไหลแล้วแต่
เริ่มการวางเดิมพัน
แต่อะไรต้องดูครับผมแต่อะไรต้องดูแต่อะไรต้องดูโอเคครับใส่น้ำเงินเพื่อแทงสวนนะแทงสวนในที่นี้คือสวนเพื่ออะไรสวนเพื่อวัดเชิงว่ามันจะตัดแล้วหรือเปล่า ขอวัดเชิงหน่อยแล้วกันขอวัดเชิงกับไม้นี้ที่จริงๆแล้วผมต้องแทงแดงแต่แดงไม่น่าออกเรามาดูกันว่าแดงน่าออกไหมเป็นเทคนิคลับนะที่ไม่มีที่ไหนที่เขามาบอกคุณแบบนี้หรอกผมพูดเลย โอเคป๊อกแปดยิ้มจ้ะโอ้โหเสมอไอสัตว์
Player 8
เอาว่ะเอาว่ะมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะทุกคนมันไม่ยอมว่ะ มันไม่ยอมว่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะใครที่ยังงงอยู่ดูตรงลูกศรเลยนะดูสังเกตที่ลูกศรเขาไว้ครับผมจะมีลูกศรกระพริบให้ทุกคนได้ดูอยู่นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ไม้นี้ขอข้ามแล้วกันแต่ ถ้าข้ามไปแล้วเราจะเสียดายไหมหรือว่าการที่เราลั้นเนี่ยจะเป็นผลดี
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลย
ไม่ข้ามแม่งแล้วที่ว่าทีแรกว่าจะข้ามครับผม ลงน้ำเงินทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องไปแดงนะ เรามาดูกันว่าการที่เราดื้อกับเขาไพ่แบบนี้พอคิดว่ามันตัดเนี่ยมันจะดีต่อตัวเองหรือเปล่าเพราะว่า แดงไม่น่ามาเลยผมพูดตรง โอ้โหเฮียแดงหน้าเต็มว่ะ ยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะ โอ้โหจบแล้วเรียบร้อยครับผม
Banker 1แต้ม
เห็นไหมแดงไม่น่ามาก็มาเห็นป่ะ
ชนะ
เห็นไหมครับว่าไพ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้อ่านเขาไพ่โป่งนะ เรามองอันไหนก็มองอันเดียวนะแต่บางทีมองควบคู่บ้างได้ก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ย เขาไพ่โป่งมันลอยตัวมากๆอ่ะอย่าลันนะเห็นป่ะแดงไม่น่ามาเลยไอ้เหี้ยแดงไม่น่ามาเลยแต่ก็มาแต้มเดียวชนะเอาดิ ขอกลับไปรันเวย์ตัวเองนะเริ่ม กำไรเริ่มหมดแล้วไอ้สัตว์เริ่ม เขวเอาทางเยอะนะเพราะฉะนั้น
สุดการวาง
กลับไปที่แดงนะอยากให้ทุกคนได้ดูเทคนิคนี้จริงๆ สำคัญมาก ไม่มีใครสอนแน่นอนผมกล้ารับประกันว่าไม่มีใครมาเล่นให้ดูเอาอันนี้มาบอกหรอก โอเค5ครับผม เรียบร้อยครับผม2แต้มไอสัตว์ เอาดิ2บวก4เป็น6 6กูก็กินเลยไอ้เหี้ยแต่ได้8ครับผมเรียบร้อย 1,950 ที่เข้ามาตอนนี้เป็น 2,000 กว่าบาทแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เสี่ยจะ ไม่ลังเลต่อสิ่งใดรบกวนภายนอกแล้วนะไม่ลังเลต่อใดๆทั้งสิ้น
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
เพราะฉะนั้นตามเขาไพ่ครับผมเราต้องดูเลยน้ำเงินน้ำเงินครับผมแทงน้ำเงินเขาไพ่ตัวโป่งก็ยังเป็นน้ำเงินอยู่เพราะฉะนั้นมั่นใจใส่ 2,000 มั่นใจให้ใส่ 2,000 วันนี้ ค่อนข้างดีดพอสมควรนะ
สิ้นสุดการ
เมื่อเช้าก็พา ไปสล็อตมาหูแตกครึ่งแสนเหมือนกันก็มันๆเหมือนกันเอาเพลินๆ โอเคครับ6แต้ม 9หลังเรียบร้อยครับผม 2,000 แน่นอนมึงเอาอะไรมาสู้ครับผม9กับ 7
Player 9แต้ม
4,000 แล้ว 4,000 แล้ว ทีนี้นะทีนี้นะช็อตนี้สำคัญเลยช็อตนี้สำคัญเลย ช็อตนี้สำคัญเลยนี่มองว่ามันออกมาเขาไพ่ลูกคู่เนี่ย12 13ชุดเนี่ยก็เต็มกลืนแล้วนะเพราะฉะนั้นไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันขอแทงสวนเลย ขอแทงสวนว่าน้ำเงินแดงไม่น่ามาแล้วน่าจะจบอยู่ที่ไม้นี้เท่านั้น ถ้าไม้นี้ได้ก็จบไม่ได้ก็จบเช่นเดียวกันก็เหลือ200กว่าบาทกลับบ้านแต่ถ้าได้ก็ 8,000 เท่านั้นเรามาดูกันว่า 8,000 หรือ200ครับผม เรามาเป็นดูกันว่า 8,000 หรือ200โอ้โหไม้6ครับผมไม้6มาไม้6มาไม้1มาครับผม1แต้มมา
แบงเกอร์
อ่ะเรียบร้อยครับผม 8,000 บาทที่เข้ามาได้อย่างไม่น่าโอ้ยไม่ยากเย็นแค่แทงสวนรู้เวลาที่เราจะแทงสวนนะ สำหรับวันนี้เนี่ย เสี่ยเนี่ยฝากไว้แค่นี้นะฝากให้ทุกคนเนี่ยมีสติแล้วก็
การวาง
เลือกที่จะดูอ่ะทางใดทางหนึ่งแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆเล่นค่อยๆศึกษานะฝากด้วยว่าการเล่นเรื่องพวกนี้ อย่าอารมณ์ร้อนเล่นอย่างมีสติทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังหน่อยเนาะให้ใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามาหาชีวิตพวกคุณเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมเสี่ยมังกรขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ